สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์กับ โทรทัศน์แล้วมันไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นอ่ะก็คือหน้าจอมันขึ้นแต่มันขึ้นแต่พื้นหลัง เราไม่ขึ้นไอคอนไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ แล้วก็ หน้าเดสก์ท็อปไม่ตรงกับบนทีวีนะคะ ในเครื่องคอมของเราไม่ตรงกับบนทีวีนะคะ วิธีการแก้ปัญหาง่ายคือให้เรากดไปที่นะคะ เห็นไหมคะ เครื่องหมาย Windows ตัวนี้นะคะ แล้วก็ P พร้อมกันนะคะ กด Windows กับ P พร้อมกันนะคะ ปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะปึ๊บ นะคะ คือจะทำให้มันแสดงผล ทั้งสองอย่างเหมือนกัน ก็คือทั้งหน้าจอและบนทีวีแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปทำขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมายเลย แค่นี้ง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ขอบคุณค่ะ